เอาละครับ วันนี้จะมาดูเชฟอู๋กระทะทองครับ วันนี้เมนูอาหารอะไรครับพี่
ผักผักจักรพรรดิครับ เป็นสูตรของราชวงศ์ชิง
โอ้โห
ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
แต่ผมว่าบ้านพี่ตอนนี้
อ๋อฟันเต็มบ้าน
ไปได้สูตรนี้มาจากไหนครับพี่
อาม่าครับ ตอนนั้นทำงานอยู่ในวัง
โอ้โห
นั่งขยี้หมูอย่างเมามันเลยเนี่ย
เสียสูตรเลยอ่ะ คิดดู
เสียสูตรอะไร
เสียเสียสูตรแม่
อันนี้คืออะไรครับพี่
ฮะ
นี่คืออะไรครับ
ผักครับ มึงเห็นเป็นไรล่ะครับ
นี่เราจะใส่ไก่ไปด้วยนะครับ ลูกกระเจี๊ยบนะครับ
อ๋อ รับรองอีอ้อมด่ามึงเละเละโอ้ยไม่เสียสูตรหรอกเราก็เราก็ทอดแล้วเราก็กลับคืนดิแล้วเราก็ตั้งกระทะร้อนใหม่
พี่ครับแต่ผมได้ข่าวมาว่า